สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผม สำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผม ราคา300 บาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่ได้บวกเพิ่มครับผม แต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อ2องค์ครับผมก็ลดเหลือ500 บาทเหมือนเดิมครับผม มาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับ นี่ครับผม นี่เป็นสมเด็จ โพยอยหรือเปล่าครับผมเนี่ยทรงเก่าๆแบบนี้ นะครับผม ข้างหลัง จะเหมือนเป็นยัน ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าเป็นยันของที่ไหน นะครับได้มาเก่าๆแบบนี้เลยครับผมเนี่ย นะครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมได้นะครับผม เผื่อพี่ๆท่านใดทราบครับผมนำไปศึกษาได้ครับ นี่ก็จะเป็นหมายเลข1นะครับผมนี่ครับ นี่ครับด้านหลังครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลข1นะครับราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข2ครับผม นี่ครับผมเนื้อหาเก่าๆครับผม ข้างหลังเขียนว่าวัดอะไรผมอ่านไม่ออกนะครับ วัดอะไรอำเภอเสนาหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะอันนี้ ผมเห็นเก่าๆก็เลยลองเอามาให้พี่ๆดูครับผมเผื่อมีพี่ๆท่านใดที่ทราบครับผมเนี่ยครับได้มาเนื้อหาเก่าๆนี้ นี่ครับผมอันนี้เป็นหมายเลข2ครับผม นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เนี่ยน่าจะอำเภอเสนาวัดอะไรเนี่ยครับ นี่ครับผม นี่จะเป็นหมายเลข2ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข3ครับผม นี่จะออกไปทรงทางเส้นได้หรือเปล่าครับเนี่ยแต่เนื้อหาเก่าๆเลยครับ นี่ครับผม นะครับอันนี้เป็นหมายเลข3ครับผม เนี่ยเป็นด้านหลังครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลข3ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข4ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นพระผงพุทธจารย์โตหรือเปล่า นี่ครับผม ได้มาเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผมเนี่ย เรื่องเก่าๆเดิมๆเลยครับผม สนใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลข4ครับผมนี่ เรียกเก่าๆเดิมๆเลยครับผมเนี่ย นี่ครับผมรายการที่4ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่5ครับผม อันนี้เป็น อะไรพระใบโพหลวงพ่อลีวัดอโศการามครับผมเนี่ย ผมเรียมพลาสติกใช้งานเลยครับผมนี่ นะฮะเก่าๆครับผม นี่เป็นรายการที่5นะครับ นี่ครับผม นี่ด้านหลังครับผม นี่เป็นรายการที่5ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่6ครับผม อันนี้เป็นพระผง พุทธโสธรครับผมนี่ครับข้างหลังเป็นพระศิวลีแต่ไม่ทราบว่าออกวัดไหนนะให้นะเก่าๆนะครับเนื้อหาเก่าๆ นะครับพระพุทธโสธรนะครับผม นะครับเก่าๆเลย ด้านหลังครับผมเป็นพระศิวลีครับผมเนี่ยครับ วัดเขาดินหรือเปล่า นะครับ ไม่ค่อยชัดครับผม นี่ครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นรายการที่6ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่7ครับผมอันนี้เป็นเบี้ยแก้เก่า นี่ครับ หักมาเก่าๆแบบนี้นะนี่ผมได้มาอย่างนี้นะ ข้างในก็ดังนะเนี่ย ยังดังอยู่นะ เก่าๆแบบนี้เลยครับเนี่ย นี่ครับผม อาจจะเป็นหมายเลข7ครับผม แต่ผมไม่ทราบว่าที่ไหนนะครับนี่ นี่ครับ หมายเลข7ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่8ครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่8นะครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมก่อนได้นะครับผม นะครับ อันนี้จะเป็นหมายเลข8ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข9ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดครับผม ห่วงเชื่อมนะครับนี่ห่วงเชื่อม นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดครับผม นี่นะห่วงเชื่อมนะครับ อันนี้เป็นหมายเลข9ครับผม ครับ นี่จะเป็นหมายเลข9ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรายการที่10ครับผมนี่พร้อม เลี่ยมใช้งานครับผม ข้างหลังอาจารย์ทิมปี08ครับผม เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ครับผม นี่ครับ ด้านหลังครับผม นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่10ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่11ครับผมนี่ครับ เป็นปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โตะครับผมนี่ครับ เนื้อผงใบลานครับผมเป็นหมายเลขที่11กันนะครับผม วันนี้2องค์500บาทเหมือนเดิมครับผมถ้าองค์เดียวก็300ครับผมวันนี้ รูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ ครับปิดตาปลดหนี้ หมายเลข11ครับผมเนื้อผงใบลานครับ นี่ครับ หมายเลข11ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระนางพญาหมายเลข12ครับผมนี่ครับ ครับผมวันนี้หมายเลข12นะครับ ครับผม หมายเลข12ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็น หมายเลข13ครับผมพระผงของขวัญปากน้ำครับผมนี่ ผมชัดสวยๆ นี่ครับผม นี่เป็นหมายเลข13ครับผมราคา300นะพี่นะ2องค์ก็500บาทเหมือนเดิมครับผมวันนี้ นี่ครับ นี่เป็นหมายเลข13ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข14ครับผม นี่ครับผม เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผม นี่ครับ นี่ครับผมหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม หมายเลข14ครับผม ครับหมายเลข14ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นองค์สุดท้ายครับผม เหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมครับผมหมายเลข15ครับผมวันนี้มีมา15รายการนะครับผม ครับผมหมายเลข15ครับ นี่เจริญพรล่างครับผม มีต่อโค้ดด้วยนะครับนี่ ด้านหลังครับ นี่เป็นหมายเลข15นะครับราคา300บาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ